ใช่ให้กวางตุ้งน้องมา
ตั้งแต่วันเปลี่ยนผ้าเบรก
พี่เอากวาง
นี่ครับยังไม่เข้าที่ตอนนี้ผมวิ่งได้ประมาณสัก เจ็ดสิบกิโลได้ สังเกตตรง
ให้กวางตุ้ง
สีแดงๆอันนั้นจะเป็นสนิม
เออจริง
ส่วนที่เป็น สีเงินเงินเงาเงานั่นก็จะเป็นรอยผ้าเบรกที่ถูกัน ตอนนี้ถามว่าเบรกโอเคไหมก็พอได้ครับ แต่ก็ยังไม่หนึบเท่าไหร่ก็พยายามจะไม่ขี่เร็วเท่าไหร่ ถามว่าก็ประมาณสักหกสิบ แปดสิบหกสิบอยู่ประมาณเนี้ยครับไม่เกินนี้ อืม ฝั่งโน้นใกล้เคียง ด้านนี้ก็ยัง ด้านนี้ก็ยังจับไม่หมด ครับ โอเคต้องรออีกสักระยะครับว่าสัก กี่กิโล โอเคครับ